คำว่าประจุไฟฟ้าเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเราอยู่บนโลกใบนี้ซึ่งเราต้อง มีแรงดึงดูดระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์นะครับ ซึ่งโลกกับดวงอาทิตย์ที่ มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เกิดเป็นสนามแม่เหล็กหรือประจุที่เกิดขึ้นในตัวเรานั่นแหละครับที่เป็นตัวกำหนดให้เป็นนาฬิกาชีวิตให้เรารู้สึกหิวเรารู้สึกง่วงนะครับเพราะฉะนั้นประจุที่ได้เนี่ยเราได้จากแหล่งธรรมชาติอยู่แล้วนะครับอยู่ได้จากแหล่งธรรมชาติอยู่แล้วประจุที่มันเยอะเกินไปเนี่ยมันมีหลักของการที่เรา สามารถจะซ้ำให้ร่างกายประจุเราเนี่ยมันเกิดการ balance หรือสมดุลนี่ก็คือวิธีการ grounding นะครับเหมือนช้างม้าวัวควายนะครับที่เอาเท้าติดกับพื้นนี่คือ grounding คือการ grounding เดี๋ยวค่อยอธิบายกันอีกครั้งหนึ่งเอาเป็นว่าถ้าเราได้ประจุส่วนเกิน จากแหล่งธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีวิธีการ จัดการ กับ balance ประจุให้มันเกิดการสมดุลเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับร่างกายเราไม่ให้มากหรือน้อยจนเกินไปนี่นะครับนั่นคือวิธีการ grounding นะครับนี่คือเพราะฉะนั้นทุกวันนี้มนุษย์เราเนี่ยห่างจากการ grounding นะครับอยู่ตึกสูงสวมรองเท้ายางไม่เคยเท้าแตะพื้นนะครับอยู่ตึกสูงๆอยู่บ้านสูงๆแล้วก็ใส่รองเท้าที่ เขาเรียกว่าบล็อก การถ่ายเทประจุส่วนเกินลงพื้นโลกนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ก็คือตอนนี้เราอยู่ในยุคของเทคโนโลยีเราอยู่ในโลกปัจจุบันเป็นโลกที่ศิวิไลซ์นี่นะครับเราต้องอาศัยพึ่งพาคลื่นแม่เหล็กจำนวนมากที่มนุษย์สร้างขึ้นมาสิ่งเหล่านี้ที่มันเป็นการเพิ่มประจุไฟฟ้า เพิ่มสนามแม่เหล็กในตัวเราอย่างมากมายนอกจากนี้นะครับเราก็อยู่กับคอมพิวเตอร์เราอยู่กับ แท็บเล็ตเราอยู่กับโทรศัพท์มือถือเราอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอำนวยความสะดวกทั้งหลายแหละเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดประจุไฟฟ้าในร่างกายเรา เยอะและมากจนเกินไปนะครับทีนี้ถ้ามันไม่มีการถ่ายเทนะครับเราสังเกตได้ง่ายว่าคนทุกวันนี้จะมีปัญหาเรื่องของไฟฟ้าสถิตอย่างเช่นจับอะไรก็ช็อตจับอะไรก็ช็อตนี่แหละครับนี่คืออาการของการแสดงให้รู้ว่ามีประจุไฟฟ้าที่เรียกว่าประจุบวกในร่างกายเราเยอะจนเกินไปและไม่มีการถ่ายเทโชคดีนะครับบางคนที่มีการช็อตเนี่ยแสดงเขามีการถ่ายเทแต่บางคนเนี่ยไม่รู้ตัวนะครับไม่รู้ตัวก็คือไม่มีการเขาเรียกว่าไม่มีการช็อตอย่างเงี้ยแสดงว่าร่างกายไม่เกิดการ balance เลยนะครับอันตรายนะครับคนเหล่านี้ก็จะมีภาวะของหัวใจเต้นแรงนะครับประจุบวกทำให้หัวใจเต้นแรงทำให้เกิดความดันทำมีความเสี่ยงให้เกิดเป็นโรคไตได้ทีนี้ไอสารอีกตัวหนึ่ง อาหารที่เรากินเข้าไปที่เราคุยกันแต่เมื่อกี้ครับก็คือโซเดียมเนี่ยแหละครับโซเดียมมีผลต่อประจุในร่างกายเรา จากอาหารนี่ก็คือตัวโซเดียมเป็นตัวสำคัญเลยนะครับ ตัวโซเดียมเป็นตัวสำคัญเลยที่มีผลต่อทำให้เกิดการ มีปัญหาขึ้นในประจุไฟฟ้าในร่างกายเรานะครับ ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าเราอยู่กับโทรศัพท์มือถือ เราอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้า เราอยู่ใกล้กับปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟเนี่ยผมอยากจะบอกว่าแม้ว่าคุณจะเสียบหรือไม่เสียบนะครับ ถ้ามีรูปลั๊กนะครับมีผลต่อภาวะประจุไฟฟ้าในร่างกายคุณทั้งสิ้นนะครับ ถ้ายิ่งเสียบมันยิ่งสูงครับ เหมือนเราใช้เครื่องโทรศัพท์มือถือครับ ถ้าเราชาร์จธรรมดา ก็จะมีประจุไฟฟ้าระดับหนึ่ง ถ้าเรา ชาร์จด้วยเราเสียบ เราชาร์จด้วยเราใช้ด้วยยิ่งประจุไฟฟ้ายิ่งเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประจุไฟฟ้านี่เราเลี่ยงไม่ได้นะครับ เราต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นมันมีผลนะครับ ถ้าประจุบวกมันเยอะเนี่ยก็คือมันร้อนร้อนมันก็จะทำให้หัวใจเต้นแรง น้ำก็จะแห้งเลือดก็จะแห้ง เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอออกซิเจนก็จะน้อยนะครับ ถ้ามีประจุลบเยอะเหมือนเราอยู่ทะเล เหมือนเราไปอยู่ที่วังน้ำเขียวเนี่ย มันจะทำให้ส่งเสริมการไหลเวียนเลือดทำให้ร่างกายเราเย็นลงทำให้หัวใจทำงานน้อยลงทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้มากขึ้น ออกซิเจนในร่างกายเราจะสูงขึ้น เมื่อมีโซเดียม เข้ามาเพิ่มอีกมันก็ยิ่งเพิ่มภาวะที่ทำให้เกิดมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ โซเดียมนะเราได้จากหลายช่องทางเราก็รู้แล้ว แต่วิธีการ กำจัดของโซเดียมในร่างกายเรามันมีอยู่ 3 ช่องทางหลักๆ ก็คือ 1 จากปัสสาวะนะครับ ซึ่งถูกขับออกทางไต ไตเป็นตัวขับออกมาแล้วก็ออกเป็นปัสสาวะ 2 อุจจาระนะครับ 2 อุจจาระ 3 ก็คือจากผิวหนังก็คือออกเป็นทางเหงื่อนะครับ แต่ตัวที่หลักๆที่ถูกขับออกที่ทำหน้าที่ขับออกซิทำสับโซเดียมออกได้เยอะที่สุดคือจากทางปัสสาวะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ตัวนะครับ เราไม่รู้ว่ามันมีปัญหากับสุขภาพให้ดื่มน้ำเยอะๆไว้ก่อนนะครับ